สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto Travel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว อุปกรณ์การ การอยู่การกินนะครับ เวลาไป แคมปิ้งกางเต็นท์เดินทางนะครับผม นี่ก็จะเป็น ส่วนมากผมจะใช้ อุปกรณ์ที่ ไปซื้อจาก ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ ไปลงสนามมาละสองสามครั้ง ก็เลยต้อง เอามาเตรียมดูหน่อยว่า ยัง work อยู่ไหมอันนี้ก็ได้มา ในของ LAZADA นะครับ ก็เป็น เตา ที่ใช้แก๊สกระป๋องนะฮะ ผมถือว่ามันสะดวกดีขนาดเล็กด้วยเพราะว่าส่วนมากผมจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลย ใช้เป็นตัวนี้ถ้าใช้เป็นตัวสี่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนั้นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับอันนั้นน่าจะเหมาะกับ คนที่เดินทางโดย รถยนต์แต่ผมว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะ พี่เพื่อนหน่อยทำความสะอาดสักนิดนึง เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ ใส่เขี้ยวล็อกกับ แก๊สกระป๋องนะครับจะเป็นสองเขี้ยวนะ เป็นสองเขี้ยวอย่างนี้นะครับ นี่ก็สะดวกครับใช้งานง่ายอันนี้ก็จะเป็นตัว บังลมเวลามีลมนะครับตามขนาดของเตาของกระทะนะวางแล้วก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัว บังลมนะฮะง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูว่า เบื้องต้นนี้ยังไงอันนี้เป็นแก๊สกระป๋องทั่วไปนะครับผม นะครับแก๊สกระป๋องทั่วไปที่ผมใช้งานมาแล้วนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเคี่ยวล็อกนะครับผมแต่ว่าในตัวของแก๊สกระป๋องเนี่ย จะมีบั้งแค่ตัวเดียว นะครับตรงนี้นะครับมีบั้งแค่ตัวเดียว ทำไงแล้วก็ นี้นะครับ ก็เอาตัวที่มีบั้ง ไว้ข้างบนแต่ว่าล็อกข้างล่างก่อนนะง่ายๆล็อกข้างล่างเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับล็อกเข้าไปกับตรงนี้ก่อนนะครับ ล็อกเข้าไปแล้วปุ๊บทุกคนคงเข้าใจนะครับ แล้วเดี๋ยวท่อแก๊สมันก็จะเข้าไปในรูเอง นะครับอย่างนี้แล้วก็ ดัน นะฮะเนี่ยดันเข้าไปก็จะมีเสียงนี้นะฮะ นี่ครับ ขวา เป็นถูกด้านนะครับแต่ถ้าซ้าย ซ้ายมันจะไม่ไปเลยเนี่ยมันจะมีเดือยล็อกของมันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้ แล้วเวลาเราจุด เวลาเราจุดแล้วก็อย่างนี้เลยนะฮะ ตรงนี้อ่าผมลืมบอกอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นขานะครับ ข้ามขั้นตอนไปเลยทีเดียว นี่เป็นขานะครับ ตั้งสะดวกนะครับผม นี่เลยนี่เลย เปิดวาล์วแก๊สครับ เบาๆนี่ฮะได้ยินนะปิดเปิด เปิดเบาๆนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวจุดนะครับจุดก่อน อย่างนี้นะครับผม นะ พอจุดแล้วก็จะได้อย่างนี้ นะครับผม เร่งไฟ เบาไฟอย่างเงี้ยนี่ครับอย่างผมเปิดพัดลมอยู่ตอนนี้ก็จะ มีลมนะครับ ถ้าเราไม่มีเราไม่ใส่ตัวกันลมมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราอย่างนี้ อย่างนี้อ่า โอเคจะปิดไว้ก่อนเดี๋ยวร้อนนะเดี๋ยวร้อนปิดไว้ก่อน นี่ก็สะดวกนะครับ อีกอันหนึ่ง นี่ก็เป็น ชุดหม้อ ง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากมาย การไปแคมปิ้งเนี่ยมันอยู่แบบง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะฮะ จะซื้อเนื้อซื้ออะไรไปก็แล้วแต่นะฮะ มันก็จะมี หลายอย่าง อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ อันนี้คือของอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ใน ชุดอุปกรณ์นี้ก็จะมี จะมาแบบนี้เลย นะครับวันที่เขาส่งของมาก็จะมีอย่างนี้นะครับ มีอย่างนี้คือยังไงก็จะ ฝาหม้อ นี่ครับ เป็นเหมือนทัพพีไม้นะเพราะว่ามันหุงข้าวได้นะครับ ไว้ตักข้าว นี่เป็น ของพลาสติกใช้ได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่ใครจะเอาไป ใช้เป็นอะไร นะฮะ ก็แล้วแต่ได้มาสองชิ้นนะครับ ขนาดเท่ากันพอดีเลย นะ เท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น ตัวสำคัญนะ ตัวพระเอกเลยนะฮะ หม้อ ก็จะมีด้ามจับตรงนี้ ติดกับ ขอบมัน นะครับผม ติดกับขอบไว้อย่างนี้นะครับ ก็ เวลาใช้งาน ก็ง่ายๆเลยนะครับ พอจะทำอะไรกินนะครับหุงข้าวได้ ต้มได้ต้มน้ำต้มมาม่าต้มกาแฟได้สะดวกครับตัวนี้ผมใช้ต้มกาแฟต้มมาม่า นะครับ ตัวนี้เลย ถือว่าโอเคใช้งานจริงได้นะครับ หลักๆแล้ว ถ้าไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน จะสองสามคนสี่คน ผมว่าสำคัญสำคัญเลยตัวนี้ก็คือ มันจะ มันจะสะดวกนะครับ ตอนเช้าใครชอบกินกาแฟอย่างนี้ก็สะดวกนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ ใครที่เขาต้มมาม่าต้มต้มทำกับข้าวยังได้นะทำกับข้าวได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแก๊สเราก็ แรงพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ลอง ง่ายๆก่อนแล้วกัน อุ่นข้าวอุ่นอะไรอุ่นอาหารได้หมดเลย นะครับ ไม่ได้อวยนะฮะจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหม้อนะครับ ขนาด นี่ครับ ผมว่าข้าวใช้เนี่ยตักสัก ทีหนึ่ง ใส่นะฮะตักข้าวสารใส่หุงได้สบายเลย นะครับ อันนี้ หม้อต้ม หุงข้าวได้ ส่วนนี้ผมจะใช้เป็นกระทะ กระทะไว้มีเนื้อทอดเนื้อมีไข่ทอดไข่เป็นไข่ดาวง่ายๆนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันด้วยล่าสุดผมไป แคมปิ้งที่ภูผาม่านมาเพื่อนผมลอง ไม่ไม่มีน้ำมันกันเลยนะเพื่อนผมใช้ดูก็ไม่ติดล้างออกง่ายทำความสะอาดง่ายด้วย นี่ก็ใช้เป็น ถาดกระทะ จานนะ ได้เหมือนกัน นะครับผม ได้ ใช้งานได้หลากหลายอย่างเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาต้มกาแฟดูก่อน ช่วง สายๆนิดนึงนะฮะ กินกาแฟช่วงนี้คงไม่เป็นไรหรอกครับ อันนี้ก็ต้มได้เหมือนกันนะฮะก็ต้มน้ำแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะว่าใช้อุปกรณ์ผิดวิธีเดี๋ยวใช้ตัวนี้ต้มแล้วกัน นะส่วนแก้วนี้ก็แก้วทั่วไป หาซื้อได้ ร้านยี่สิบบาทอะไรก็มีหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง วันนี้เราจะมาลองเตาแก๊สกันว่ามันจะ work ไหมแต่สำหรับผมผมว่า work นะ เดี๋ยวมาลองดูก่อน ตามสุดเลยนะครับผม กางออกนะ กางออกปั๊บ อย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้ ปรับกล้องนี้นึง เห็นกันใช่ไหม โอเค อย่างนี้นะครับก็ตรงนี้ก็บังลม ตามที่บอกครั้งแรกบังลมไว้นะ จัดทรงให้ไว้ก่อนนะ เติมน้ำ อ่า มาลองดู เดี๋ยวผมจะ กางบานตัวนี้ออกก่อน เพื่อที่จะได้เห็นว่าจุดจริงๆนะ เปิดแก๊ส มาแล้ว อ่าเนี่ยถ้าถ้าเกิดไม่บังลมนะฮะเปลวไฟก็จะอย่างนี้ ที่บังลมเท่าไหร่ อ่า ได้การละเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ระหว่างที่รอก็ เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆนะครับผม การที่มีอุปกรณ์อย่างนี้ไว้ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ อย่างเราไป คนเดียวไปกับ เพื่อนไปกับ แฟนไปกับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องหาอุปกรณ์ที่ เทอะทะอย่างเตาแก๊สปิกนิกนะครับ เตาแก๊สปิกนิกไหนจะกระทงกระทะอะไรพวกนี้ บางที ด้วยความจำกัดของการ ขนของขนอุปกรณ์ ไอ้อย่างเงี้ย มันช่วยเราได้นะ มันสะดวกมัน ใช้พื้นที่น้อยด้วย เดี๋ยวเราเสร็จเราทำอะไรเสร็จเราก็จะ ถอด แยกออกจากกัน แล้วก็จะเหลือแค่ชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่กระเป๋านะกระเป๋าเป้กระเป๋าอะไรอย่างนี้ ได้สบายเลย อีกอย่างมันก็ไม่ได้เปลืองแก๊สมากเนี่ยเราเร่งได้เราเบาได้นะอย่างเงี้ยเราเบาได้เร่งได้ เหมือนแก๊สทั่วไปเลยเหมือนแก๊สในครัวเรือนทั่วไปเลยนะ ถามว่าตัวนี้มันอันตรายไหม ความอันตรายเกิดขึ้น ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้แต่ถือว่าน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวแก๊สกระป๋องถ้าเราใช้งานถูกวิธี ผมคิดว่ามันก็ยังมีความอันตรายน้อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้ว่ามันไม่อันตรายนะก็อยู่ด้วยว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่าเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดู ปั๊บ อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ นี่ อ่า เสียงความเดือดเริ่มมาแล้ว เบาไฟอีกสักหน่อย เนี่ยกาแฟ กาแฟสำเร็จครับผม มาแล้ว โอ้โห เสียงมาแล้วเสียงมาให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเบาไฟตรงนี้เลย เดี๋ยวโดนลม นะดูดูดู นะดูความร้อนดูความเดือดนะฮะ โอ้โห อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ฮะปิดแก๊สนะ แก๊ส นี่โอ้โห ไอความร้อนนี่แน่นอนจริง นี่นะฮะ เช้าๆนะ กาแฟร้อนๆนะ เข้าจริงๆเลย นี่เลยนะ ไง นะครับ จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมของ เจ้า เตาแก๊สกระป๋องแก๊สสนามนะครับผมขนาดเล็ก ใช้งานง่ายสะดวกนะครับไม่ต้องอะไรยุ่งยากวุ่นวาย ขอแค่ เช็คดีๆในตอนที่เสียบตัวกระป๋องแก๊สเข้ากับตัว เตาแก๊สนะฮะให้เช็คดีๆว่าวาล์วว่าเขี้ยวล็อกอะไรมันลงกัน พอดีแล้วนะครับก็เปิดเปิดวาล์วแก๊สเช็คดูก่อนก็ได้ตรงนี้นะฮะเปิดวาล์วแก๊สเช็คดูนะครับเปิดวาล์วเช็คดูจุดนะฮะ แล้วค่อยๆปิด ค่อยๆปิดเพื่อให้ แรงดันของแก๊สมันค่อยๆ เบาลงเบาลงนะเราไม่ได้ปิดการทำงานแบบ กระทันทีกระทันหันนะไม่ใช่กระทันทีประมาณนั้นนะวันนี้ก็มารีวิว อุปกรณ์ที่ ใช้ในการไปแคมปิ้งนะครับ ที่สะดวกถือว่าสะดวกมากๆทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวต้มมาม่าทำกับข้าวนะครับผม แล้วก็ต้มน้ำร้อน ชงกาแฟ ในยามเช้านะวันนี้ก็ เจ๋งครับ มารีวิวอุปกรณ์สุดยอดเดี๋ยวรอบหน้านี้ มีอะไรมารีวิวเดี๋ยวเจอกันนะผม